สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี นะครับ ทั่วประเทศไทยนะครับ เอฟ ซีมาเลฟิลิปปินส์อินโดนะครับ
โอ้ย
ไต้หวันนะครับ สปป.ลาวนะครับ วันนี้นะครับเรามาอยู่กับ แข้งเวฟหนึ่งสองห้านะครับนี่ครับ แตกนะครับเห็นไหมครับสามรอยเนี่ยนะครับ
แตกอีก
ที่เป็นรอยผ่านะครับนี่ครับ
เฮ้ย
ลูกค้าทำลูกไม่โตนะครับ แต่ว่าเพิ่งมาขยายแข้งลูกโตนะครับนี่ครับนี่ครับ แตกนะครับหักนะครับ ผมจะเอาเศษออกให้ดูแบบนี้เลย นี่เห็นไหม เศษแบบนี้เลยนะครับ แตกนะครับ เราต้องทำการเชื่อมใหม่นะครับ เพื่อที่จะพอกเข้าไปจะได้ใช้งานได้ นะครับอ่ะมาตัวเล็กมานั่งดูครับ อันนี้กำลังหัดงานอยู่นะครับ หัดงานอยู่ อ่า อ่าตัวเล็กนั่งดูเลย
รออยู่ อู้จะดูเว้ย
นี่ครับ นะอาหันหน้าให้กล้องหน่อยสิ เขามีอีก
ไปอีกแล้ว
<laughs> นี่ครับตัวเล็กนะครับ ก็มาดูเชื่อมนะครับ โตไปเขาจะเป็นช่างเชื่อมหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ มาดูทุกวันเลยนะครับ รู้สึกว่าชอบงานเชื่อมนะครับ
โอ้ย
สังเกตได้นะครับ มาถึงนะครับจะมาหมุน หรือมาซนก็ไม่รู้นะ มาหมุนแก๊สมาหมุนลมนะครับ บางทีก็เอาเลือดเชื่อมไปนั่งจิ้มอะไรต่ออะไรบ้างนะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูการเชื่อมกันนะครับ ตรงนี้นะครับ เราจะใช้เทคนิคการเชื่อมนะครับ แบบไม่มีตำรานะครับนี่ครับ เราก็จะ เอาแก๊สลนเข้าไปนะครับ เพื่อที่จะหลอมเนื้อนะครับ อลูมิเนียมให้มันละลายนะครับ ยิ่งละลายเยอะยิ่งเชื่อมดีครับ ตรงนี้ก็ ค้างไว้ได้นะครับ แล้วก็นี่ครับ ละลายรอยต่อก่อนเลยนะครับ ถ้าเราจะใช้เศษเดิมเชื่อมนะ นะครับ ละลายรอยต่อก่อน ให้รอยต่อมันติดกันก่อนนะครับ อันนี้ก็ร้อนช้านิดนึง เพราะว่าผมใช้พัดลมเป่าในการเชื่อมด้วยนะครับ ไล่ควันหน่อยหนึ่งนะครับ มันก็จะร้อนช้านะครับ แต่ก็เพิ่มแก๊ส เพิ่มลมนิดนึงนะครับ มันก็จะร้อนทั่วถึงนะครับ ภายในเวลาแป๊บเดียวนะครับ อ่า ตัวนี้ก็ใกล้แล้วนะครับ ดูจากเขม่าวควัน ไอน้ำมันเครื่องที่แข็งนะครับ
เอ้ย
อ่า ตอนนี้ก็ละลายแล้วนะครับ
เริ่มอะไรหรือเปล่า
เริ่มละลายแล้วครับ นี่ครับเราจะละลายลึกแบบนี้เลยนะครับ
มันต้องละลายลึกอยู่แล้ว
นี่ครับละลายลึกเลยแบบนี้
พูดอย่างนี้ทุกวันละลายลึกละลายลึก
ฮะ
ทุกวันละลายลึกละลายลึก
นี่ครับ พูดทุกวันครับละลายลึก อันนี้ก็พอเราละลายลึกลงไปอย่างนี้นะครับ สักสามมิลนะครับ เราจะไว้เติมลวดเชื่อมนะครับ เราไว้เติมลวดเชื่อม ยิ่งลึกยิ่งดีครับลวดเชื่อมยิ่งเติมเยอะยิ่งดี เนื้อยิ่งแน่นนะครับ โอกาสแตกร้าวยิ่งมีน้อยนะครับ อ่า เราก็ละลายลงไปอีกนะครับ นี่เขี่ยลงไปนะครับ ของผมนี่จะ เอาแบบว่า สักห้ามิลเลยนะครับ ความลึกนะครับ ที่ต้องเติมลวดเชื่อมขึ้นมานะครับ เอาชัวร์ไว้ก่อนลูกหกหกด้วยนะครับ ถ้าทำไม่ดีเดี๋ยวสตาร์ททีเดียวระเบิดแน่นอนฉีกออกมาอีกนะครับ ถ้าดีก็สร้างใหม่หมดเลยนะครับ แล้วก็ milling ทีเดียวนะครับ มันจะแข็งแรงกว่าเอาเศษมาเชื่อมนะครับ อันนี้ก็มีเศษคาอยู่อันนึงนะครับ ก็เวลาสตาร์ทมันจะงัดมุมบนนะครับ
ตาม
มันจะงัดด้านบน
ตาม อันนี้ตังไข่ อันนี้ตังไข่
เก็บไว้ก่อน เก็บไว้ก่อน อันนี้นะครับก็ละลายละลายละลายลงมานะครับ
เดี๋ยวเขียวเขียว
ตามแบบฉบับนะครับ เทคนิคอลนะครับ ในการดูเนื้ออลูมิเนียมนะครับ อ่า อันนี้ก็ละลายละลายไปนะครับ ส่วนมากเศษอลูมิเนียมเก่าเนื้อจะไม่ค่อยเหนียวนะครับ เอาอลูมิเนียมใหม่เลยดีกว่านะครับ ที่เราหล่อขึ้นมาใหม่เป็นแท่งมันจะเหนียวกว่านะครับ ตรงนี้ก็ค่อนข้างหนานิดนึงนะครับ ตรงไหนหนามันก็จะละลายยากจะเชื่อมยากนะครับ ละลายช้านะครับ อ่าเนี่ยลนจี้ๆครับไม่ละลายเลยครับ เพราะว่ามันหนานะครับ แต่ตรงหนาๆเนี่ยแหละจะเป็นตรงที่ยึดเกาะดีที่สุดนะครับ จะเชื่อมดีที่สุดเลย
โอ้ย ตามโอ้ยแล้วเร็วมันจะไปวิ่งนี้เนี่ยอยากวิ่งเด้แล้วเนี่ย โอ้ย
อ่า อันนี้ก็ละลายเนื้อนะครับ ต่อไปก็จะเติมลวดแล้ว เราก็จะเติมลวดนะครับ อ่า เติมตั้งแต่ที่ต่ำขึ้นมาที่สูง นี่ครับ แบบนี้นะครับ ค่อยๆเติมขึ้นมา เติมจากด้านล่างขึ้นมาด้านบนนะครับ ค่อยๆเติมขึ้นมานะครับนี่ครับ เราจะต้องเหลือเขาโครงเดิมไว้สักครึ่งหนึ่งก็ยังดีนะครับ อันนี้คือเขาโครงเดิมนะครับ เหลือไว้ เอาไว้เวลามิลลิ่งแล้วจะได้ไม่ผิดไม่พลาดตำแหน่งนะครับ ก็เติมให้ขึ้นมานะครับ นูนกว่าเดิมสักสองสามมิลก็ได้นะครับ แล้วก็ปาดทิ้งออกเลย เวลาเติมไม่ต้องไปเติมพอดีนะครับ เผื่อสูงๆไว้นะครับ เดี๋ยวปาดมิลลิ่งทิ้งได้ แล้วมันจะสวยนะครับ ถ้าเราไปเติมเนื้อพอดีเลยเนี่ย เวลาปาดขาดไม่พอนิดนึงมันจะมองแหว่งไม่สวยนะครับ นะครับ เติมเติมเข้ามานะครับ เหลือเขาโครงเดิมไว้สักครึ่งหนึ่งก็ได้สักสักหน่อยหนึ่งตรงนี้ถ้าไม่งัดจริงๆมันก็ไม่แตกนะ เพราะว่าที่ฝาคลัตช์มันก็มีตัวประคองอยู่แล้วครับเพื่อนๆ แต่นี่น่าจะช่วงดีดช่วงงัดแรงๆอ่ะ นะครับ เป๊ะหักเลยแบบนี้นะครับ ก็ ตรงนี้ก็ คอกไว้นะครับ ดามไว้เยอะๆ ยิ่งดามเยอะก็ยิ่งหักยากนะครับ อันนี้ผมก็จะเกลี่ยแล้วนะครับ ถึงขั้นตอนการเกลี่ยแล้ว จะเกลี่ยด้านในก่อนนะครับ เพื่อให้เนื้อมันเท่ากันนะครับ ให้เนื้อมัน เต็มนะครับ ไม่เป็นรูไม่แหว่งนะครับ เวลามิลลิ่งออกมางานจะได้สวยนะครับ นี่อ่ะ เกลี่ยด้านในก่อนนะครับ เพราะด้านในต้องมิลลิ่งทิ้งนะครับ อ่าเกลี่ยอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วก็เติมขอบอีกทีนึง เสร็จแล้วเราก็จะเกลี่ย รอบๆแล้วนะครับทีนี้ อ่ะ ก็ ยกวางนะครับ ให้มันอยู่ได้ครับ เกลี่ยด้านข้างนะครับ ตรงนี้เราจะแทบไม่ต้อง milling เลยด้านนอกถ้าเราเกลี่ยสวยนะ ถ้าเราเกลี่ยไม่สวยเราต้อง milling เก็บงานหน่อยนึงนะครับ แต่ผมจะเกลี่ยให้มันเป็นเนื้อเดิมกันเลยครับเนื้อเดียวกันเลย ติดติดติด ร้อนนะครับเนี่ย ก็ต้องค่อยๆหมุนนะครับ หาทรงหามุมมันนะครับ หมุนให้รอบเลย หมุนให้รอบทิศ อ่าโอ้โหมุมนี้ไปอีกแล้ว อ่า นี่เราก็เกลี่ย นะครับ ฝั่งบนเสร็จแล้ว มาพลิกอีกนะครับ ฝั่งนี้มองไม่ค่อยเห็นนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็ อ่า รอ milling นะครับ แล้วก็เก็บงานนะครับ ก็ใช้ได้แล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นเบ้าคันสตาร์ทนะครับ ที่สำคัญสำคัญเลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้มีร้าวมาหน่อยนึงนะครับ เดี๋ยว เอาตรงนี้อีกหน่อยนึงนะครับ แข้งร้าวมานะครับ เดี๋ยวเก็บงานให้หมดเลย ไหนๆก็เชื่อมแล้วครับ ทีเดียวเลย ยังอุ่นๆด้วยครับ อันนี้น้ำมันมาเลี้ยงเกียร์นะครับ ช่องนี้เป็นช่องน้ำมันที่ว่าเข้ามาเลี้ยงพวกชุดเกียร์ชุดกระปุกเกียร์ ตรงนี้ก็เชื่อมง่ายนะครับ ทำไมถึงง่ายรู้ไหมครับ มันบาง อ่า ตรงไหนบางตรงนั้นก็เชื่อมง่ายนะครับ อันนี้เชื่อมแนวตั้งเลยนะครับ เชื่อมแนวนอนก็ ว่ายากแล้วนะครับ เชื่อมแนวตั้งเลย นะครับ อ่า ก็เหมือนลวดเชื่อมธรรมดานะครับ ก็ค่อยเติมลวดให้ดีนะครับ อ่า มันก็จะสวยเนียน เพราะว่าพวกนี้เวลาเชื่อมเราต้องไป milling เก็บอยู่แล้วนะครับ ไม่ได้เอาทั้งอย่างนี้เลยนะครับ ต้องไป milling เก็บงานอยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องซีเรียสเลยนะครับ เราอยากได้สวยแค่ไหนมันก็อยู่ที่ตอนที่ว่าเรา milling เอานะครับ ถ้าเรา milling ดอกดีงานมันก็สวยครับ ถ้าเราเชื่อมสวยไปเป็น milling ดอกทู่มันก็เป็นเหมือนหนูแทะอะครับ นี่ก็ล่องน้ำมัน ไหลกลับนะครับเติมให้หน่อยนึง ตรงนี้ไม่คิดตังค์ครับเติมให้ฟรีนะครับ เพราะว่าไหนๆก็เชื่อมแล้วเอาทีเดียวเลยนะครับ ให้มันสวยเลย อ่าเสร็จเรียบร้อยแล้วครับล่องน้ำมัน เลี้ยงเกียร์นะครับ เสร็จแล้วก็ใช้ตอกปลายหนึ่งมิลนะครับ กรีดร่องครับปื๊ดโค้งเข้านี่เลยนะครับให้มันมีเลี้ยงเกียร์ได้บ้างนะครับ แต่จริงก็อุดเลยก็มีบางคนก็คว้านขาดเลยก็มีครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับในการเชื่อมพอกเป็นไงบ้างครับสิบกว่านาทีก็เสร็จแล้วนะครับ อันนี้ก็รอเป่าลมเสร็จก็จับขึ้น milling ได้แล้วนะครับ อ้าวก็ ยังไม่หายร้อนนะครับอุ่นๆแต่ว่าพอจะจับขึ้น milling ได้แล้วนะครับ ก็เอามา milling กันต่อนะครับเก็บงานกันนะครับกับงานแข้งที่เราเชื่อมพอกนะครับ ให้ออกมาสวยมาเนียนนะครับ เราก็เอาขอบเดิมของแข้งนะครับเป็นหลักนะครับ ในการที่ milling นะครับเท่าขนาดกับขอบเดิมของแข้งนะครับ อ่าเราก็จะได้ขนาดระยะเท่าเดิมนะครับไม่ผิดเพี้ยนนะครับ ต่อไปก็ milling ด้านในนะครับ เก็บงานนะครับ อ่า เสร็จไปแล้วหนึ่งโค้งนะครับอย่างเนียนเลยนะครับเดี๋ยวซูมให้ดู นี่ครับ หนึ่งโค้งนะครับหนึ่งโค้ง เสร็จแล้วนะครับ ต่อไปก็ โค้งที่สองนะครับเดี๋ยว โค้งสองมันเข้ายากนะครับ วิ่งเป็นแนวเส้นตรงดีกว่านะครับผมว่าจะง่ายกว่านะครับ อ่าอันนี้เราก็ปรับองศาได้นะครับจะเอาขนาดไหนก็ปรับเอา แล้วแต่เราเลยนะครับ นี่อันนี้โค้งสองโค้งสองกำลังจะเริ่ม ก็ตอนนี้ก็ต้องปรับก่อนนะครับ เนื่องจากหัวมิลลิ่งโต๊ะมิลลิ่งนะครับสุดนะครับเพราะว่าผมตั้งไว้หมิ่นนะครับยังไม่ได้ขยับโต๊ะนะครับ อ่าปรับแล้วนะครับ มาดูตรงนี้ดีกว่านะครับจะได้เห็นแบบชัดๆกันนะครับ ปุ๊บ อ่าปล่อยหัวลงมานะครับ ทีนี้ก็ลากตามใจเราเลยนะครับ เอาให้ไม่ติดข้อเหวี่ยงก็เป็นพอใช้ได้แล้วนะครับ ตรงนี้ไม่ต้องสนใจอะไรเยอะแยะมากมายนะครับ เอาแค่ข้อเหวี่ยงไม่ชนก็ใช้ได้แล้วนะ ถ้าทำถ้าสวยเลยหลบข้อเหวี่ยงไม่พ้นก็ไม่มีประโยชน์อีกเหมือนกันนะครับ นี่อ่า เราก็ควรจะให้ แลดูสวยด้วยแล้วก็ หลบข้อเหวี่ยงพ้นด้วยนะครับ ถึงจะดีนะครับ อ่าโอเคนะครับ โค้งสองเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูการกรีดร่องกันนะครับ ว่า ทำยังไงนะครับกรีดร่องนะครับ เราก็ใช้ดอกสว่านดอกเล็กอะนะ มาโมปลายเอาได้นะครับ มารับปลายให้มันเล็กนะครับ เล็กเท่าร่องของเดิมเขาเนี่ยนะครับทำเป็นร่องได้นะครับ นี่ครับเราจะใช้ปลายเล็กนะครับนี่ครับ เพื่อที่จะ เดินเซาะเข้าไป จืดนะครับอ่า ใหญ่กว่าได้นิดหน่อยนะครับเล็กกว่าก็ได้ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่ายังไงทางเดินมันเดินมาจากทางนี้อยู่แล้วนะครับ ดีกว่ามันไม่มีทางไปเลยนะครับ เราก็โม โมปลายเอานะครับ อยากได้ขนาดไหนนะครับจัดเลย อันนี้ก็จะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ จะใหญ่กว่าเดิมนิดนึงนะครับอ่า ปึ๊บ ใส่เข้าไปนะครับนี่ครับ เอานะครับ เราก็จะเดินแล้วนะครับ จืด เวลาย้ายหัวแปลงหัวร้อยยี่สิบห้าผมก็ใช้ดอกอันนี้แหละครับทำนะครับ นะครับจืดเดินยาวไปเลย นะครับแล้วก็ มาบรรจบนะครับที่ตรงนี้ ที่เดิมนะครับ นี่นะครับน้ำมันก็วิ่งนี่มาออกนี่นะครับมาลงเกียร์เหมือนเดิมครับเสร็จไปแล้วหนึ่งที่ นะครับมาดูต่ออีกหนึ่งที่ก็คือตรงนี้ ตรงรูแกนคันสตาร์ท ตรงนี้ก็ไม่ยากนะครับ เดี๋ยว milling ปาดหน้าทิ้งก่อนเลยอย่างแรก milling นะครับ ปาดหน้าเรียบก่อนนะครับเพื่อที่จะดู องศาของรูแกนคันสตาร์ทนะครับว่ามันลงประมาณช่วงไหนนะครับ และที่สำคัญนะครับ ไอปลายแกนคันสตาร์ทผมวัดแล้วนะครับได้สิบหกมิลนะครับ ง่ายมากเลยนะครับทีนี้เพราะว่าดอก milling ผมสิบหกมิลอยู่แล้วนะครับเฉาะทีเดียวใช้ได้เลย นะครับแต่จะเฉาะหลายทีถ้าเฉาะหลายทีแล้วมันหลวมอีกนะครับ นี่อ่ะ ก็ ปาดหน้าทิ้งก่อนนะครับ แล้วก็มาเริ่มตรงนี้นะครับ เริ่มจากด้านที่ว่าเป็นของเดิมอยู่นะครับ เราจะได้ขนาดความสูงของมันนะครับว่ามันใช้สูงประมาณเท่าไหร่นะครับ สูงกว่าเดี๋ยวอาจจะไปยันเฟืองสตาร์ทได้นะครับอาจจะทำให้คันสตาร์ทหนืดได้นะครับ อ่ะต่อไปนะครับ เราก็ เก็บงานด้านล่างก่อนนะครับ เมื่อ modify ด้านหน้าเสร็จแล้วนะครับก็เก็บงานเหมือนเดิมครับตรงนี้ อ่า จะทิ้งไว้ก็ได้นะครับลายสวยๆนะครับ หนาๆก็ดีนะครับไม่ต้องไปปาดทิ้งเยอะนะครับ เดี๋ยวมันจะบางแล้วแตกง่ายอีก ก็เอาแต่เล็กน้อยนะครับพอสมควร อ่ะแค่นี้ก็พอแล้วนะครับ ต่อไปนะครับ ก็ถึงตอนนะครับที่จะเฉาะนะครับก็จะสามารถเสร็จนะครับแล้วก็ใช้งานได้นะครับ เราก็ดูจากของเดิมเลยนะครับว่ามันอยู่ center ไหนนะครับ ก็ ค่อยๆนะครับหมุนเล็งเล็งเล็งเข้าไป นะครับ อ่าอันนี้ก็ลองหมุนดูก่อนนะครับว่า ใกล้เคียงยัง เอียงซ้ายนิดขวาหน่อยครับปรับ center ให้ได้นะครับ ปุ๊บทีนี้ก็ลองเฉาะดูก่อนนะครับ อ่า ดูว่ามัน เข้ารอยเดิมไหมนะครับมันกินรอยเดิมเปล่า ถ้ามันกินรอยเดิมก็เดี๋ยวมันจะหลวมนะครับเดี๋ยวมันจะเบี้ยวนะครับ อันนี้ก็ต้องใช้ความชำนาญนิดนึงนะครับอ่ะ มาเราได้ center แล้วนะครับเราก็จะเฉาะแล้วทีเดียวนะครับใช้ได้เลย นี่เรียบร้อยนะครับ แค่นี้นะครับแค่นี้ก็โอเคแล้วนะครับ ต่อไปเราก็จะถอดแข้งออกมาแล้วครับ เพื่อทำการจำหน่ายนะครับส่งลูกค้าก่อน นะครับตัวนี้ก็ เชื่อมมานะครับยังไม่ทันหายร้อนเลยผมก็จับ milling เลยนะครับ นี่ครับร่องน้ำมันนะครับ ออกทางเดิมนะครับ อันนี้ก็ milling นะครับหนากว่าของเดิมเห็นไหม ก็จะแตกยากนะครับอันนี้ก็เข้ารอยเดิมนะครับเข้ารอยเดิมเลย ก็ เป็นที่ประคองแกนคันสตาร์ทนะครับสำหรับลูกโตสตาร์ทแล้วชอบงัดแข้งแตกแข้งระเบิดกันนะครับ ก็ส่งมาซ่อมได้ นะครับจัดให้เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้เรามาดูงานที่แบบพอกเต็มๆกันนี่ครับ นี่พอกเต็มๆแบบนี้ก็ส่งมาทำได้นะครับ รับหมดเลยครับแต่ว่าต้องรอคิวนะครับประมาณสิบห้าวันนะครับ เพราะว่าผมจะทำงานเล็กๆแบบนี้ก่อนนะครับวันหนึ่งมา ยี่สิบถึงสามสิบ ชุดเลยนะครับงาน ซ่อมนิดพอกหน่อยนะครับอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ ลวดเชื่อมเรื่องของลวดเชื่อมนะครับถามกันมาหลายคนว่าลวดเชื่อม มีน้ำยาประสานไหมนะครับเชื่อมติดไหมเชื่อมอยู่เปล่าเคาะสองทีหลุดไหมนะครับแล้วก็ นี่ครับลวดเชื่อมคุณภาพสั่งได้นะครับ ขนาดมิลลิ่งนะครับยังไม่ค่อยอยากจะหลุดเลยนะครับเนี่ย เราเชื่อมแล้วสวยเนียนเป็นเนื้อเดียวกันเลยนะครับนี่ครับ อ่าเป็นเนื้อเดียวกันเลยนะครับให้ดูจากตัวนี้ก็ได้นะครับอ่ะลวดเชื่อม มาจากทวีปเดียวกันนะครับมาจากเซาท์เอเชียนะครับมาจากห่อเดียวกันนี่ครับเชื่อมแล้วเป็นแบบนี้เลยอยู่ที่เทคนิคการเชื่อมนะครับโทรมาสอบถามได้เชื่อมแล้วปาดเป็นเนื้อเดียวกันเลยนะครับไม่แบ่งเป็นสอง ประเทศสองกษัตริย์นะครับนี่ครับเชื่อมเป็นเนื้อเดียวกันเลยนะครับ แล้วก็ยังไม่เคยมีใครวิ่งไอ้ที่เชื่อมที่ออกหลุดมาเป็นก้อนให้เห็นด้วย นะครับอันนี้ก็ เชื่อมอย่างดีนะครับเพราะว่าวัสดุอลูมิเนียมเนี่ยที่ผมใช้ก็ใช้แข้งนี่แหละนะครับหล่อทำลวดเชื่อมนะครับใช้อลูมิเนียมเกรดดีๆทั้งนั้นเลยนะครับไม่ได้ใช้พวกลูกสูบมาหล่อนะครับพวกลูกสูบขายช่างโลหมดนะครับใช้แต่อลูมิเนียมดีๆนะครับแข้งเครื่องยนต์มาหล่อ ทำลวดนะครับใครสนใจก็สอบถามได้ครับติดต่อเข้ามาเลยนะครับแต่ว่า ถ้าเกิดว่าใจร้อนก็โทรนะครับศูนย์ หก สาม เก้า หก สี่ ห้า สอง สาม เก้านะครับถ้ารอได้ก็ทักไลน์นะครับเพราะว่าไลน์อาทิตย์หนึ่งจะไปดูสักทีหนึ่ง นะครับเพื่อนๆส่วนเพจนะครับ ก็จะตอบ เช้ากลางวันเย็นเลยนะครับจะมีสองช่วงที่ว่าไปส่งของ ไม่ได้ตอบประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับก็ถ้าด่วนก็โทรมาเลยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ